ครับสวัสดีพี่น้องครับ อยู่กับบ้านสวนคือเก่าครับ ต่อจากมื้อนั้นครับ เดี๋ยวพา มาเบิง พามาเบิงสวน ดอกไม้ครับ เดี๋ยวพาไปเกาะกลางน้ำครับมื้อนี้ เพราะว่ามาแต่เงินน้ำครับ นี่ครับดอกไม้เพิ่น เลยมาถ่ายดอกไม้น้ำครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาไป เบิงเกาะกลางครับ ว่าเป็นแนวใด เหิงๆมาเทื่อครับ บ่ได้มาดู กับนี่แหละครับ ดอกไม้เพิ่น เอ้ยถ้าภาพมันกระตุกก็ขอโทษด้วยครับ บ่หลายครับดอกไม้เพิ่น บ่หลายครับดอกไม้มื้อนี้ สบายสบายเดี๋ยวหาทางไปเกาะกลางใหญ่ก่อนครับพี่น้อง ทางไปเกาะกลางกันหกขนาดเลย มีแต่ป่ามีแต่หนามครับ อาจสิย้อนแสงเด้อครับ อาจสิมืดๆจักหน่อยเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ครับ จะไปนำกันครับอันนี้เป็นวิวอ่างครับ เป็นวิวอ่างเป็นวิวอ่าง วิวอ่างเก็บน้ำครับ โอ้ยหญ้ารกขนาดครับนี่สงสัยทางนี้ครับ พยางเบิ่งเกาะกลาง เดี๋ยวพาทั่ว วิว น้ำครับ นี่ครับ วิวป่ายาง ป่ายางหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวป่ายางครับแถวนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งตูบหน่อยเพิ่น ตูบหน่อยเพิ่น <laughs> เหลือแต่โค้งครับเหลือตูบหน่อยเพิ่น อันนี้ก็นี่แหละครับวิวภูเขา สุดยอดเลยพี่น้อง คักอยู่ ไม่ได้มาหึงแล้วครับ หมองนี้เพิ่นคนตึกปลาหลายครับแถวนี้แถวอ่าง หมองอ่างนี่ตึก ปลาโดครับปลาโดขึ้นดีขนาดเลย ว่าสิมาแลน ย่านบ่ได้แลนอยู่ผมมื้อนี้ ปวดเข่าขนาดเลยครับ นี่แหละครับชีวิตการอยู่การกิน แต่การกินยังบ่ได้ให้เบิ่งครับ เอ้ยคิดคำเว้าบ่ทัน <laughs> มันมนไปทางนี้บ่เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งก่อน ป่าหญ้าหนามหลายครับแถวนี้ มีแต่ป่าหญ้าหนามครับ นี่ อุ้ย ใส่โส่งขาสั้นมา เพิ่นม่นป่าหญ้าหนามเว้ย โอ้ นี่ครับ ทางนี้ อู้ เจ็บเด้ผม หนามขูดเอาซะตั๊วเพิ่นว่า โอ้ มันมืด มันมืด ถ้ามืดก็ขอโทษเด้อครับ ลืมเห็นพี่น้อง โอ้ นี่ฮอดแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศ เอาจัก 20 นาที 10 นาทีพอครับ เดี๋ยวสักมื้อครับ ผาเป้าครับ ผาเป้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งผาเป้าครับ ผาเป้านี่ เขาบอกว่าตอนตะกี้เป็นฐานทัพสหายครับ ตอนสหายรบกันกับชาวบ้าน นี่ครับ เป็นแผ่นหินนะครับ แผ่นหินใหญ่เลยครับพี่น้อง แผ่นหินใหญ่เลย นี่ มันเกาะกลางมันเด้อครับนี่ เกาะกลางตรงอ่างห้วยโท เบิ่งแน่ เบิ่งคันอ่างแน่พู้น โอ้ ฮ้อนขนาดครับนี่ก็ได้ บ่ได้เอาหมวกมานำเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งแถวนี้ก่อน มันมีหยังอยู่บ่วะ นี่ครับ ฟืน เขาเจ้าหาไว้ เขาเจ้าหาไว้ ไว้ดังไฟ ฮอดไสแล้วบัดนี้ ฮอดผาเป้าเด้เนาะครับ เป็นฐานทัพสหาย สมัยตะกี้พี่น้อง รบกันกับชาวบ้าน เดี๋ยวฐานทัพทหารกันนี่ครับ อยู่ใต้คันอ่างนี่เลย เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งครับ อยู่ใต้นั่นล่ะครับ รบกัน ยิงกันอยู่ภูครับ เพิ่นว่าเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ามาครับ ผมก็ฮู้ส่ำนี้แหละ เพิ่นบอกว่าเป็นฐานทัพเก่าของสหาย ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวมีหมู่ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง นี่ครับ หม่องเขาตกปลาชะโด พาทัวร์บรรยากาศครับมื้อนี้ ขึ้นอีกจักหน่อย ลงอีกจักหน่อยดู เอ้ย ขึ้นอีก ขึ้นอีก เอ้ย นี่ครับ บรรยากาศก็คือสิประมาณนี้แหละครับ กล้องผมก็เป็นจั่งซี้วะ โอ้ย หันมาหน่อยไหม เออ บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ฮ้อนๆ แหน่จักหน่อย ผมนี่แหละฮ้อน ก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> พามาเบิ่งนะครับ ถ้ำพระครับ ถ้ำพระ พู้นไกลๆ พู้นละครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง พู้นไกลๆ พู้น ทองๆ พู้นละครับ บ่เห็นดอก มัวขนาดครับในกล้อง ภาพมัวอยู่ปะครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ ยังซูมยังบ่เบิดอยู่ เบิดแล้ว บัดทีนี้ เดี๋ยวผมพาไปทางพุ้นครับบัดนี้ พุ้นนะครับ เกาะกลางครับ เกาะกลาง ไปเบิ่ง เบิ่งจักหน่อยมัน เบิ่งเขาเล่นน้ำทางพุ้นครับ ทางป่ากระโถน เอิ้นป่ากระโถนครับ รถผมตากแดดคักขนาดเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นพะลานหิน กว้างเลยครับ ใหญ่ ตรงกลางน้ำเลย อาจจะเป็นหลังไดโนเสาร์ก็ได้ครับ ไร้สาระอีกแล้ว <laughs> เด็กน้อยคิดว่าหลังไดโนเสาร์ได้นี่ ใหญ่โพด อยู่กลางน้ำอีก เขาสิว่าแหละบ่มี โอ้ย เกาะหยังที่อยู่กลางน้ำ นี่ ปรับแสงให้อัตโนมัติอีก มา เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศก็แบบนี้แหละครับ อยู่เบิดมื้อ บรรยากาศภูเขาแน่ ภูเขาแน่ เอาธรรมชาติแน่ อาจสิมืดเด้อ บัดนี้มาหันหน้าใส่แดดแล้วมืดขนาดเลยครับ คน คันอ่างพู้นครับ โอ้ย พี่น้อง ขึ้นแฮงโพดแล้วบัดนี้ โอ้ ย่างไกลเติบครับ กว่าสิฮอดก็บ่ได้ไกลเด้อ ไกลเติบอยู่ มือจะเปียกเหงื่อ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อน ก็สุดยอดอยู่ครับ เหิงๆ ได้มาเทื่อหนึ่ง โอ้ ขึ้นนี่ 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 เฮาย่างกายครับพี่น้อง ย่างกาย ย่างกาย ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ แต่ก่อนผมก็มาตึกคือกันครับ แถวนี้ละ บ่ได้ครับ ฟังเชื่อหมู่ สูตรตกปลาชะโด นี่พี่น้อง จุดสูงสุด โอ้ ขึ้นมาสูงขนาดเลยเด้นี่ เบิ่งดู คักปานหยังครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งหม่องที่ผมเว้า อยู่ใต้อ่างนี่ครับ เป็นนา นาเพิ่นว่า ฮ้อน โอ้ ฮ้อนหลายครับ ขวดน้ำเพิ่น อู้ ครับพี่น้อง บ่เห็นดอกครับ ไกลโพด โอ้ นี่ครับ หม่องนี้ครับ หม่องนี้ นี่ นี่ โอ้ ปลาโดขึ้น ปลาขึ้นหลายขนาดเลยครับ โอ้ เพิ่นก็ขึ้นได้บัดนี้ พามาเบิ่งหม่องเขาฮิตครับ ฮิตขนาดเลยพี่น้อง โอ้ เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้ อยู่พุ้นละครับ เกาะกลางพุ้นละ โอ้ ไกล ไกลขนาดนี้ครับ เขาตึกปลาดูครับแถวนี้ นึกว่ามันได้ ผมก็บ่เคยเห็นเขาได้จักเทื่อ นี่ครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยโท บ้านเฮา อีสาน มาผมคือว่าเซ็ตไม้อันนี้มาแล้ว เป็นหยังคือบ่เซ็ตนี่ให้ผมวะ แบตกล้องสิเบิดบ่ แบตไม้นี่ ไปครับพี่น้อง บ่อยู่เหิงดอก ฮ้อน ฮ้อนหลาย เดี๋ยวพาเบิ่งจักหน่อยก็ มันมืดครับ มันมืด บ่ค่อยเห็นปานใดครับ อยากได้กล้องดีๆ กว่านี้ก็หาเงินซื้อยังบ่ได้ครับ ตอนนี้กำลังสร้างโตครับ สร้างโตอยู่ บรรยากาศก็แบบนี้ล่ะ ผมก็อยากให้เห็นคักๆ อยู่ วิวงามๆ นี่ แต่มันย้อนแสงครับ มันมืด โอ้ เสียดายขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งบัดนี้ เทิงพุ้นละ 4 โมงครึ่ง ยังบ่ฮอด 4 โมง 15 ครับ ครึ่งของ 30 ไม่ คือมืดแล้ว โอ้ย คือมืดวะพี่น้อง เดี๋ยวๆ ขออนุญาตครับ แสงก็เพิ่มสุดแล้ว แสงอัตโนมัติไปเลย ถ้าแบบในกล้องมันมืดๆ ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เพราะว่าผมก็ เดี๋ยวผมจะไปศึกษาระบบกว่านี้อีกอยู่ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เอาพอถ่ายได้ครับ ผมก็บ่เคยใช้จักเทื่อ <laughs> จูนกับไมค์กันสั่นพร้อมได้ครับนี่ บลูทูธหากันครับ ต้องโหลดแอปมันมาอีก สำหรับไมค์อันนี้เลย ใครอยากซื้อก็ลองซื้อเด้อครับ โมซาครับ โมซามินิเอส โมซามินิเอสครับ ชื่อ S นะครับ โมซามินิเอส ไมค์ตัวนี้ครั้งแรกครับ ราคาถูกแล้วก็ใช้ง่าย สำหรับคนที่บ่เคยใช้ก็คือผมนี่แหละ บ่เป็นหยังครับ <laughs> ได้ไปเบิ่งเอาในยูทูบ ในยูทูบ ผมก็เบิ่งเพิ่นก็เข้าใจแหน่ บ่เข้าใจแหน่ครับ <coughs> ขออภัยครับ เข้าใจแหน่ บ่เข้าใจแหน่ครับพี่น้อง อันใดเฮาเข้าใจก็ เฮาก็ใช้ไปก่อน อันใดที่เฮาบ่เข้าใจก็ค่อยๆ ปรับใช้ครับ ค่อยๆ จูนเข้าหากัน เดี๋ยวมันก็เคยชินครับ เวลาเฮาเฮ็ดไปดุๆ มันก็สิเคยชินเองครับ เฮาบ่ต้องไปกังวลว่าเฮาสิเฮ็ดหยังบ่เป็นครับ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็ได้เจอมันในภายภาคหน้าครับ ข้างหน้าเราต้องเจอมันอีกแน่ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ อันนี้ก็คือกันครับ ค่อยๆ ศึกษาไปครับ นี่ผมบ่ได้ใช้ไมค์นี่ครับ เพิ่นว่าพอผมส่งไมค์มาให้แล้ว เพิ่นว่าแบบเสียงเวลาใส่ไมค์มันบ่ค่อยดี เพิ่นว่า ผมก็ทันได้ลองเบิ่งอยู่ <coughs> เดี๋ยวผมสิเมือลองครับ กลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวสิลองเบิ่ง เพราะว่าผมถ่ายก็บ่ได้ใส่ไมค์จักเทื่อ ถ้าคนที่บอกว่าเสียงเบา เสียงค่อย บ่ค่อยได้ยินก็ขอโทษเด้อครับ เดี๋ยวค่อยปรับไปครับ ตอนนี้งบน้อยครับ งบน้อย ก็ค่อยๆไปทีละอย่างครับ เดี๋ยวหาซื้อไมค์บลูทูธ ไมค์บลูทูธมา มันจั่งแบบเสียงมันยังชัดๆแหน่ เดี๋ยวมันก็แพงอีกครับบัดนี้ เดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อนพี่น้อง หาเงินเก็บเงินซื้อครับ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสร้างโตไปครับ เฮาบ่เอาทีเดียวเด้ เพราะว่าบ่มีเงินครับ <laughs> นี่ก็ไมค์กันสั่นก็ โอ้ย ผ่านหลายคลิปอยู่ ตั้งแต่คลิปแรกก็ โอ้ เฮิงแล้วผมว่า ปีที่แล้วมั้ง ยังแบบบ่ได้เฮ็ดยูทูบจริงจังนะครับ ก็เลยเพิ่งเฮ็ดยูทูบจริงจังกันช่วงตอนปีใหม่ครับ ปี 2020 มาก็ใส่เลยครับ ก็ค่อยๆถ่ายมา ถ่ายมาก็แบบหลายคนเว้าว่าคลิปสั้น คลิปแบบนั้นแบบนี้ครับ ก็เลยแบบ เดี๋ยวหาซื้อไมค์กันสั่นมา <coughs> แบบเพื่อคลิปให้คลิปนิ่ง เนี่ยก็เลยแบบ เดี๋ยวเฮาลองเฮ็ดไปสักพักก่อน พ่อผมว่า ก็เลยแบบซื้อไมค์โมซ่า โมซ่าครับ ไมค์โมซ่าใช้ดีครับ ดีคือกัน นิ่งครับ สุดยอดเลย แต่เสียงกัดเฮาก็ต้องเว้าดังๆแหน่จักหน่อย ถ้าแบบบ่ได้ใส่ไมค์นำ ถ้าใส่ไมค์นำกะสิดีกว่านี้ครับ อันนี้ผมบ่ได้เหน็บไมค์มานำ ก็เลยแบบต้องเว้าดังๆแหน่จักหน่อย อยู่ผู้เดียวนำครับตอนนี้ <laughs> บ่มีไผเลย เบิ่งแหน่สวนดอกไม้เพิ่น เดี๋ยวพาแวะก่อนจักหน่อย อาจสิบ่เห็นเด้อ ผมยังบ่เห็นในจอเจ้าของ บ่เห็นเลยผม มืดขนาดเลยครับ เดี๋ยวพาแยงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ หมุนป่าหมุนดงมา โอ้ สวนเพิ่นก็ตายเบิดแล้วล่ะ ดอกไม้เพิ่นก็เรียบร้อยเบิดละ เพราะว่าบ่ได้รักษา เพิ่นว่าช่วงโควิดครับ โอ้ นั่น นั่น หญ้าหนามขูดเอาแล้วครับ นะครับ ดอกอันนี้เพิ่นก็ นี่ โอ้ บ่โฟกัสว่ะ บ่คือมื้อวานเลย นี่ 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 ดอกสวยงาม สวยงามคือเก่าครับ นี่ ดอกพวกนี้ ก็สวยคือเก่าครับ คือคนปลูกนี่แหละ คนปลูกก็สวยครับ เจ้ครับ ลาวชื่อโทน เดี๋ยวรีวิวสวนให้เพิ่นก่อน อาจสิบุกรุก <laughs> เพิ่นมาเพิ่นสิฮ้ายแล้ว โอ้ย เข้าไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่า อาจจะได้ อาจจะครับ นี่ครับ เป็นทุ่งดอกไม้เลย อยู่ๆ มันก็ขึ้น จักเพิ่นหว่านหรือว่ามันขึ้นเองนะครับนี่ มันขึ้นเองก็สุดยอดเลยเด้นี่ เป็นทุ่งเลย ผมบ่กล้าเข้าไป ย้านเป็นทางย่างผม เขาเลยสิว่าแล้วไผเพิ่นย่างเข้ามา เอาอีกแล้ว เป็นโทษอีกแล้วครับ แปลงนี้ก็คือค่อยย่างไปนี่นะครับ สุดยอดคือกันครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคันอ่างครับอันนี้ โอ้ เจ็บขนาดเลยครับ ไม้หญ้าหนามขูด นี่แหละครับ บ่มีหยังเฮ็ดก็ถ่ายคลิปเล่น บ่ได้เล่นดอก จริงจัง <laughs> เดี๋ยวบ่มีคลิปลงให้เพิ่น อู้ แดงคักขนาดขนาดครับ โอ้ แดงคักขนาดเลยครับพี่น้อง เครือบักถั่ว เครือบักถั่วเพิ่นนี่เหี่ยวหมดละ อันนี้ก็โอ่งน้ำครับ เป็นน้ำประปา <coughs> จักดอกอิหยังครับ ขาวๆ นี่ นี่ครับ จักดอกอิหยังเพิ่นครับนี่ จำปาบ่ โอ้ บวบ บวบ เบิ่งบวบครับบัดนี้ บวบ บวบเพิ่นก็เหี่ยว ตายเบิดแล้ว ขึ้นเร็ว ตายเร็วครับ บวบนี่ เพราะว่ามันเป็นไม้พืชผักชั่วคราวนะครับ สิพาไปเบิ่งคันอ่างครับบัดนี้ นี่ รถคู่ใจ ไปไหนไปกัน ไปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ มืดขนาดเลยครับพี่น้อง มืดขนาดเลย เดี๋ยวให้เบิ่งทางไปก่อนครับ โอ้ โคตรมืดเลย โอ้ เพื่อหยังวะ ผู้สาวครับ <laughs> ผู้สาวยิ้มให้ โอ้ เห็นบ่น้อครับ เบิ่งก่อน โอ้ มืด มืด มืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ ข้างใต้มัน นี่แหละครับ หม่องที่ผมเว้า จักเห็นบ่เห็นแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ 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 หม่องนี้นะครับ ที่แบบสหายเพิ่นมารบกันตะกี้ เบิ่งวิวอ่างครับบัดนี้ เบิ่งวิวอ่าง อาจสิมืด มืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง โอ้ บ่เห็นหยังเลยครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะ เดี๋ยวบัดนี้สิพาไปเลาะตามหมู่บ้านครับบัดนี้ จักมื้อใดครับผม หาเวลาก่อน แต่เว้าว่าเดี๋ยวสิพาไปทั่วหมู่บ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ไผอยากเบิ่งคลิปผาเป้าก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งครับ ไลค์ฮอด 100 ไลค์ เดี๋ยวจะพาขึ้นผาเป้าครับ กดไลค์เลยครับ 150 ก็ได้ครับ 100 150 ได้เบิดครับ ขอแค่ให้เกิน 100 ครับ เกิน 100 แล้วผมจะพาขึ้นไปเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ